สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาเข้าครัวตำซั่วกุ้งสดจ้า บี้บักเขือเล่นให้มันแตกจ้า ใส่บักนาว ใส่ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลาน้อยหนึ่ง ปลาร้าแม่ชบาพาแซ่บจ้า แม่ชบาบ่ตำเพราะว่าครกหินเดี๋ยวมันสิแหลกเด้อจ้า ยั่วๆ หน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ข้าวปุ้นจ้า บ่ตำคือเก่าละจ้า คนๆ ให้น้ำมันเข้าไปในข้าวปุ้น แล้วก็ใส่กุ้งสดจ้า อันนี้เป็นกุ้งที่เด้งมาตั้งแต่ร้านเรียบร้อยเลยจ้ะ กุ้งเด้งๆ อวบๆ ใส่หอมเปรย์ลงไปค่ะ เพื่อความหอมเนาะจ้ะ คนหน่อยหนึ่งส่ำนี้ก็แซ่บละจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเชว่าพาแซ่บ
จ้ะ มื้อนี้พามากินหยังจ้ะ
แคบหมู กุ้ง ข้าวปุ้น ตะเกียบ ปิชื่อ ผัก กับกุ้ง กับแครอท กับไฟจ้า
<laughs> โอเคจ้า มื้อนี้พามากินตำขนมจีนกุ้งสดจ้า มากินกันเลยจ้า
โอเค
ผักก็มีหลายอย่างตามที่น้องชบาบอกเมื่อกี้เด้อจ้า
ป้า
จ้าลูก มาเลยจ้ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปบักโดนละ
<laughs> เออ
น้องชบาเข้าโรงเรียนแล้วเด้อจ้ะ
พี่ฮักแม่แมว
จ๋า
พี่ฮักนะแมว
จ้ะ นัว
แซ่บบ่
จ้า ผัก บางน้องชบา สะระแหน่อยู่สวนข้างบ้านแม่ชบา ต้นบักใหญ่ งามงาม อ๋อ กุ้งตก กุ้งบ่ทันตาย อยู่ญี่ปุ่นอัน ผักที่แบบบ่ต้องดูแลเลยก็งามคักงามแน่คือสะระแหน่จ้ะ บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเลย ถึงเวลาอากาศอุ่นก็สิแตกออกอย่างงาม
เนี่ยแซ่บบ่
จ้าลูก
เนี่ยบ่มีเผ็ดบ่
จ้า
เนี่ยบ่เผ็ดแล้วบ่
จ้า น้องชบาแซ่บบ่จ้ะ
แซ่บจ้ะ
เฮ็ดงานแล้วเด้อจ้ะ เฮ็ดงานแล้วเลยบ่ได้เฮ็ดคลิป แซ่บ
แม่กินแคบหมูบ่
กินจ้า
กินบ่
จ้า ข้าวปุ้นติดแก้มน้องชบา
ก็ไปตัดตะกร้อบ่
เอาอะไรก็จ้ะ
ก็ไปตัดตะกร้อบ่
นี่หยังก่อ อ๋อ จ้า จ้า
พอง พอง พองกระป๋อง เย้
จริงๆ มื้อนี้วันศุกร์เนาะ โรงเรียนน้องชบาบ่ได้หยุดเด้อจ้ะ แต่ว่าให้หยุด เพราะว่ามันหยุดยาวติดต่อกันหลายมื้อ เปิดมื้อนี้มื้อเดียว ก็เลยให้หยุดไปเลย น้องชบาไปโรงเรียนไห้บ่จ้ะ
บ่ไปโรงเรียน เรียนบ่ไห้อะ
บ่ไห้อีหลีบ่ลูก
จ้ะ
มากินนำน้องชบาเด้อจ้า
หืม หืม
มากินข้าวปุ้นนำน้องชบาจ้า เออเร็ว
มากินน้องชบาจ้า
น้องชบาเป็นสาวไปจ้ะ
เป็นสาวจ้า เป็นสาวแล้วจ้า
เก่ง เป็นสาวแล้วก็เก่ง ผักกำลังออกหลายอะ สารพัดผักเลยเนี่ย แต่ว่าบ่มีเวลาไปซื้อ
ชบามาจนแล้วจ้ะ แม่ชบาอยากจะนี่เนี่ย
ทำอะไรกันลูก
อยากกินเนี่ย
โอเคจ้ะ เอาเว้าไปเลย เว้าเลย
สวัสดีค่ะ พาแซ่บ กับเพื่อนกับกุ้ง กับแนว กับแนวไม่จ้า
มากินนำน้องชบาได้จ้า
มากินกับน้องชบาจ้า
แซ่บแซ่บจ้า
จ้า
ผักกะใบใหญ่ใหญ่
เนี่ยเนี่ย
กินผักจ้า
ชบาอยากกินน้ำดอก
จ้า
ชบาอยากกินผักดีน่ะ ขอบคุณได้ ชบาอยากกินผักนี้ได้
จ้าลูก
กินนี่ก็ได้บ่
จ้า
กินนี่บ่
จ้าลูก กัดหัวมัน
หี
กัดหัวเห็นไหมลูก
เอ๊ะ
ได้เฮ็ดคลิปดีใจบ่จ๊ะ น้องชบามักเฮ็ดคลิปบ่จ้า
จ้า
อยากทำคลิปซุมื้อเลยบ่จ้า
จ้า
บ่ได้กินแต่โดนแล้วพี่น้อง ตำกุ้งสดนะ อันตั้งใจว่าสิมีลูกก็เลยเซากินของดิบๆ ก็เลยบ่ได้กินแต่โดนๆ บ่ทันได้มีอยู่ ก็เลยสิบ่มีง่ายดอก ก็เลยกิน อยาก บ่ได้กินโดนแฮง กุ้งเด้ง บ่ได้เฮ็ดเองนะจ๊ะ เด้งมาแต่ร้าน
ชมาแล้ว ซื้อน้ำใหม่ให้ในมาบ่
จ้า
ซื้อให้ในมาบ่
จ้า
ซื้อน้ำใหม่ให้ในมาบ่
จ้าลูก
จะไปช้อปปิ้งหลายๆ บ่
จ้า
แล้วก็จะไปเบลเซียบ่ จะไปเบลเซียบ่ จะไปเบลเซียบ่
จ้าลูก
จะไปซื้อหยัง แม่ไม่ได้เลือกคือบ่
จ้า
จะไปซื้อหยัง
ซื้อของกินจ้า
ซื้อปิกนิกบ่
จ้า
จะไปสไลเดอร์บ่
จ้า
โอ้ สไลเดอร์
<laughs> ดีใจบ่ลูก
จ้า ที่ได้สไลเดอร์บ่
จ้า
จะนี่น้ำบ่
จ้า
เนี่ยเอามาตัดแล้วบ่
จ้า โอ้ เผ็ด
Open your mouth. อ่าแมว
อ๋อ อาบเลยจะกินข้าวอยู่จ้ะ
แม่กินยัง กินยัง
ข้าวปุ้นจ้ะลูก
กินนี่บ่ กินนี่บ่แมว
จ้า
กินแล้วไปจ้ะ เอ้ย ขอโทษจ้า
จ้า
จ๋า จ๋า Mama? Yes, Mama, you, Mama, you, Mama, you. Papa, you, again. Hey, yeah, yeah, yeah. Papa, no, Mama, no.
แคบหมูเฮ็ดเอง
No, no, no. No, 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 Mama, Mama, Mama.
กินดีๆ ลูก
เฮ้ย ขอโทษจ้า กินเบิ่งอยู่บ่ เบิ่งก็ได้บ่
จ้า
แซ่บบ่แม่
จ้า
แม่แกะกล่องก็ได้บ่ แกะนี่ก็ได้บ่ แกะนี่บ่
อยากแกะบ่ลูก
จ้า แม่จะมาแกะไปไว้
มาแกะให้ไหม มากินนะ
โอเค
เผ็ด
ก็เผ็ดบ่
จ้าลูก เอาไว้ ขี้มูกไหล เผ็ด
ขี้มูกไหลแล้วก็เอาทิชชู่บ่ พ่อทิชชู่บ่
ทิชชู่แม่ก็มีจ้าเลย
เอ๊ะ อะไรกันสิ มันนี่ยังอ่ะ
อืม
นี่ยังอ่ะ
พริกบอก พริก
อันนี้พริกกระบะ
จ้า
นี่ชบาน้ำชบาเพชรนะแมว
บักนาวเม็กซิโก
บักนาวแม่ที่ชุกบ่า บักนาวจีดอะไรบ่า บักนาวอะไรบ่า
จ้าลูก ไม่เผ็ด
ดูดได้บ่า
จ้า
กินแล้วก็
เขาเขียนว่าบักนาวเม็กซิกันนะ
กินแล้วก็ดูดบ่แมว
จ้า ครับจ้า เปลือกมัน
แมวเอาบักนาวใส่บีบแมว
พอแล้วจ้ะลูก อ้ายเผ็ด
เอาบักนาวใส่บ่า แม่บอกบักนาวบีบบ่แมว
น้องสบายได้บักนาวป่ะจ๊ะ
เดี๋ยวให้แม่เอาไปให้บ่
โอเคจ้ะ ปิดคลิปก่อน
หืม
เบิด บ่เหลือ แซ่บแฮงโดนๆได้กินเทื่อนึง ไปแล้วจ้า คลิปนี้กลับไปแล้วก่อนนะจ้า เอาไปแล้วจ้าเร็ว จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย